เขียนเรื่องตามจินตนาการเรื่องมังกรซุกซน รายวิชาภาษาไทย รหัสวิชา ทหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ครูผู้สอนครูพิชญาภา เวียงนนท์ โรงเรียนบ้านทุ่มทุ่มประชานุเคราะห์ สังกัดสพป จังหวัดขอนแก่น เขตหนึ่ง เรื่องมังกรน้อยแสนซุกซน มังกรน้อยหนีออกจากสวรรค์มาโลกมนุษย์ มังกรน้อยแปลงกายเป็นมนุษย์ แล้วมังกรน้อย ก็เลยเข้าไปเล่นซ่อนแอบกับเด็กๆ และมังกรน้อยก็เล่นซ่อนแอบกับเด็กๆอย่างมีความสุข ตกเย็นเด็กๆกลับบ้านหมดแล้ว มังกรน้อยแปลงกายเป็นมังกรบินกลับไปบนสวรรค์ พ่อดีใจมากที่มังกรน้อยกลับมา มังกรน้อยรู้สึกเบื่ออีกแล้ว มังกรน้อยก็เลยมาโลกมนุษย์อีกแล้ว มังกรน้อยเลยคิดอะไรพิเรนทร์พิเรนเข้าไปในบ้านแม่มด มังกรน้อยก็เลยแปลงกายเป็นมนุษย์ พอแม่มดเห็นมนุษย์ที่จริงๆเป็นมังกรน้อย แม่มดก็เลยโยนยาปริศนา มังกรน้อยรู้สึกผิดปกติตามร่างกาย เพราะจริงๆน้ำยานั้นเป็นน้ำยาพิษ มังกรน้อยรู้สึกร้อนไปทั้งตัว อยู่ดีๆมีแสงโผล่ออกมาตกตรงนี้ นั่นคือพ่อของมังกรน้อย พ่อมังกรน้อยได้ได้มาช่วยมังกรน้อยไว้ได้ทัน และทุกคนกลับบ้านกันอย่างมีความสุข ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอให้สนุกกับนิทานเรื่องนี้